รัตนตรัยนี้
จงเป็นผล
จงเป็นผล
นำมาซึ่งประโยชน์
นำมาซึ่งประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเท
กาลินานเทอญ
น สาธุ มา
นี่แหละซ้อมเนี่ย
อ่า
มันหมดแล้ว เอากิน
ไป สาธุสาธุพ่อ
เป็นไงตีนจี้ว่าง
คนใดก็ได้อะตู้ลุง แล้วแข่งกับขาเนี่ย
ไม่ได้ ใช้งานเป็นมาเท่าไหร่ล่ะไม่ยากแล้วล่ะ
มันยานกันแล้วเจ้า
อ่า เป็นไม่ยากกันนะ มากุ้งพอกับแตะใจกันนะ เอ
เอาละนี่ละ
อบางทีสมัยการระบาดนี้มามี
ล้างเนี่ย
ศรัทธาครอบครัวของจูแม่คุณศรีสมนาง พร้อมด้วยวงวานอดีกาลูกหลานตามเต้าก็มีนะอินแก้วทางเจตนาสมนาง อามว่าก็พร้อมด้วยนาง นางนาจำพรนาสมนางพร้อมด้วยนายไพศาล สายพานางสุรี สายพาพร้อมด้วยลูกหลานตามเต้าทุกคนพร้อมด้วยครอบครัวก่อนเจริญนางอมพรนางของผู้เพื่อพร้อมด้วยลูกหลานตามเต้าทุกคนพร้อมด้วยลูกรุนสมนางก็เต้าแต่นางเลยนางสุธาปัญญาเรืองพร้อมด้วยนางสาวดวงเดือนทางพระเดชนะพร้อมครอบครัวพร้อมด้วยพระสุรยาสุภาพรพร้อมด้วยครอบครัวพร้อมด้วยนางสุรี นางศรีเรียวออาจารุราชนี นีพร้อมด้วยครอบครัวขอน้อมถวายผู้สิ่งอันปัญญาถวายหนึ่งก็คือถวายเทียนพรรษาเป็นพุทธบูชาเพื่อแสงสถิตสองทางเดินดำเนินชีวิตประจำวันก็ดีธุรกิจต่างๆนานาก็ดีของลูกหลานตามเต้าในครอบครัวใหญ่นี้ เอาจากกันหนึ่งก็ขอให้ได้เป็นแสงประทีปสองทางเดินดำเนินชีวิตในขณะคัตตะจะเป็นภพนี้หรือว่าภพหน้านั้นเรายังว่าไปเกิดในวัฏฏะอยู่กับขอได้ปะกับแสงสว่าง จึงในการกรุงรุ่งเรืองในทางพุทธศาสนาต่อไปกันถูกผู้จุกคนนั้นถูกจักตั้งจิตตั้งใจหยาดน้ำอุทิศ หมายตามในถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคลังเทวะเมวะอิโตปินังเปตนะสกปติอิสิตังปฏิตังตุมังทิปเมวะสมิทันตุ สัพเพเรนตุสังกปาจันโทปัญญารโสยถามณิโชติระโสยถา ดีละอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีดีที่อาเวเสเหตุว่าเป็นวันเข้าพรรษาในวันนี้ก็ได้มีครอบครัวใหญ่ครอบครัวของคนอยู่แม่สีสมนางพร้อมด้วยวงวานดีกาลูกหลานเหลน ลูกลูกลูกคนไงน้อมนำเตรียมพรรษามาถวายจะจำนำพรรษาลูกไตรมาสสามเดือนพระเจ้าเดินน้ำน้ำดื่มน้ำสารนาถาบริการบริวารเป็นปัจจัยทำทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในวันนี้นั้นก็ขอน้อมจิตน้อมใจถวายเป็นพุทธบูชาไปส่วนหนึ่ง ส่วนต่อไปให้ได้ถึงเทบุตรเทวดาภุมเทวดาลูกค้าเทวดากาสาเทวดาโพธิวัฒน์นันกรณีเจตี้ที่ได้พบปักรักษาวัดวารามที่นี่ก็ได้พบปักรักษาบ้านจองหอเงินเดือนดาวที่อยู่ที่อาศัยที่รับที่นอนโรดังสนใจไม่สอยพร้อมด้วยเทบุรักษายังตนตัวครอบครัวของพ่อจูแบบสีสมนางพร้อมด้วยวันนี้แก่พี่น้องเผ่าพันธุ์วงศาลูกหลานตามเต้าทุกๆคนนี่ก็ดีส่วนต่อไปก็ขออุทิศไปถึงบรรพบุรุษชนทั้งหลายหมายมีเจนเจนสกุลมีเต้าเต้าเจนสกุลมีแดนแสนเจนสกุลเวกนาภัย